คุณผู้ชมค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักมินนี่นะคะเธอได้รับการขนานนามว่าอายุน้อยไม่ใช่ร้อยล้านนะคะพันล้านไปเลยคุณผู้ชมแล้วทำไมเธอถึงรวยขนาดนี้เธอเป็นใครมาจากไหนแล้วทำธุรกิจอะไรกันบ้างติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ
อาณาจักรบ้านหลังใหญ่โตสองหลังเนื้อที่หลายสิบไร่ภายในมีโรงเพาะปลูกผลไม้อยู่ในรั้วเดียวกันคนที่เมืองเลยทราบกันว่าเป็นบ้านของมินนี่หรือนางสาวธัญนันท์มินนี่เคยแต่งงานกับเศรษฐีชาวลาวมีลูกด้วยกันหนึ่งคนต่อมาเลิกรากันไปและประมาณปี 2563 มาสนิทสนมกับพันตำรวจเอกภาคภูมิมือขวาบิ๊กโจ๊ก
รู้จักกันตั้งแต่ปี 2563 ค่ะ ก็ประมาณรู้จักกันสนิทกันคบหากันประมาณในระยะเวลาสั้นๆค่ะ หลังจากนั้นก็เลิกลากันไป เพราะเราก็ทราบว่าเขาได้มีครอบครัว จนกระทั่งปี 2566 เนาะในวันช่วงต้นปีหรือว่าประมาณปลายปี 65 พอดีเนาะมันควบเกี่ยวกัน ก็ได้บังเอิญกลับมาเจอกันรู้จักกันคุยกันอีกครั้งค่ะ
ในช่วงที่อยู่สปป.ลาวอดีตสามีของมินนี่อยู่ในเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์หลังจากมินนี่หย่ากับหนุ่มเศรษฐีชาวลาวก็แต่งงานใหม่กับชาวสิงคโปร์ กรกฎาคม 2566 มีการจับกลุ่มเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์หนึ่งจุดที่เข้าค้นมีรายงานว่าเป็นบ้านนางชัชดาแม่ของมินนี่ ส่วนมินนี่โดนจับที่กรุงเทพและตำรวจขยายผลการจับกลุ่มไปที่เมืองเลย ชาวบ้านที่นี่บอกว่าก่อนโดนจับมินนี่จะกลับบ้านบ่อยแต่ช่วงหลังนานๆจะกลับบ้านสักครั้งแต่มีการสร้างบ้านหลังใหญ่ไว้พักอาศัยในอนาคต การออกหมายจับและปฏิบัติการตรวจค้นจับกุม 30 จุดทั่วประเทศเมื่อวันที่ 25 กันยายนนอกจากตำรวจ 8 นายที่เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊กยังมีพลเรือนด้วยหนึ่งในรายชื่อผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมตัวคือนางสาวชนสิตาลูกสาวของสจ.แอลสจ.ในอำเภอภูเรือโดยตำรวจ PCT มีหลักฐานว่าพัวพันเครือข่ายพนันออนไลน์ ส่วนพันตำรวจเอกภาคภูมิได้ออกมาพูดถึงความสัมพันธ์กับมินนี่โดยทั้งคู่รู้จักกันแบบผิวเผินเมื่อครั้งที่เป็นผู้กำกับสภ.เมืองเลยไปรู้จักกันเพราะมินนี่ออกงานสังคมกับแม่ซึ่งเป็นสจ.ของจังหวัดเลย
ใกล้บ้างอะไรบ้าง ถามว่าความสัมพันธ์เนี่ยรู้จักกันแน่นอนนะครับรู้จักกันแน่นอน มีความสนิทสนมพอสมควร แต่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร ตั้งแต่เขาถูกจับเขาก็โทรหาผมครั้งเดียวอันนั้นเป็นต้นเหตุเลย นะครับโทรหาว่าถูกจับผมก็บอกว่าที่ไหนจับก็ไปประกันตัว พูดแค่นี้ก็จบเลยไปดูได้เลยฮะคุยกันไม่ถึง1 นาที
ช่วงที่มินนี่กับพันตำรวจเอกภาคภูมิสนิทสนมกันทำให้มินนี่มีโอกาสพบกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานในวันปาร์ตี้ ก่อนจะมีภาพหลุดร้องคาราโอเกะคู่กัน ซึ่งเธอยอมรับว่าเธอใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพนี้เอง ภาพกับบิ๊กโจ๊กในวันวาน กลายมาเป็นหอกทิ่มแทงบิ๊กโจ๊กในวันนี้
อยากขอโทษท่านบิ๊กโจ๊กที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับหนูเลย อยากขอโทษพี่เอสุภาชัยที่อยู่ดีก็ต้องอาจจะต้องโดนเรียกไป แต่ที่สำคัญสิ่งที่หนูอยากขอโทษที่สุดก็คือ ต้องขอโทษพี่หนึ่ง เพราะในวันนั้นน่ะ วันที่หนูโดนชุดPCT จับกุม สายแรกที่หนูเป็นคนโทรหาโทรศัพท์เขาบอกให้โทรหาติดต่อญาติหนูกดสายเดียวโทรหาพี่หนึ่งสายเดียว
มินนี่สะท้อนข้อมูลในมุมของตัวเอง ซึ่งเธอจะต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงทั้งความร่ำรวย และเส้นทางเงินพันล้าน ว่าไม่เกี่ยวกับพนันออนไลน์จริงหรือไม่
หนูปฏิเสธค่ะ หนูปฏิเสธ
เพราะอะไรฮะ
หนูปฏิเสธเพราะรูปคดีถามทนายได้เลยค่ะหนูปฏิเสธ เรื่องนี้บอสตันหนูก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกัน แล้วหนูก็เลยคิดว่าในช่วงนั้นอ่ะเป็นวันหยุดพอดีหรือเปล่าในวันที่หนูถูกจับกุมข่าวก็เลยอาจจะเขียนว่าให้น่าสนใจว่า เอ้ย มัน topic อะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าพาดหัวข่าวยังไงค่ะ
เดี๋ยวเรื่องของมินนี่เดี๋ยวตามติดทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นด้วยคุณผู้ชมคะ